สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อยู่กับปฏิบัติการ อ่า เรียกอะไรเนาะปฏิบัติการสำคัญนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ อาจารย์หยองก็ได้สั่ง น้องบุญเย็นนะคะ นอนลงแล้วนอนลงแล้วนะคะ ก็ขึ้นคอแล้วนะคะ พลายสอนก็เป็นควานเองเลยค่ะวันนี้ ก็จะพยายาม อ่าให้นิ่มนวลที่สุดนะคะ ก็ขอพระครูประกรรมนะคะ ช่วยคุ้มครองเนาะ ทั้งคนทั้งช้างนะคะ ให้ปฏิบัติ ตอนนี้หัวใจไม่ควานนี่ก็เต้นตุบตับตุบตับเลยนะคะ <laughs> ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ ก็จะถ่ายคลิปให้ชมนะคะ อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ คือปฏิบัติการแบบนี้ มันเป็น อะไรที่ละเอียดอ่อนนะคะ ก็เซฟทุกอย่างค่ะ ต้องผูก มีสายประโคน เพื่อที่จะมัดไว้จับนะคะ ใช้ตะกองก็เนาะ บอย น่าบอยใช้ตะกองเซอร์ยง ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนโซ่กันอยู่นะคะ ถอดปลดโซ่แล้วก็ใส่โซ่ที่ไว้ แบบลากยาวๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ ปลอกขาอาจจะยังไม่ถอดนะคะ ปลอกขา
ความปลอดภัยนะครับ ช้าง ปลอกขานี่จะไม่ถอด ถ้าเราปล่อยปลอกขานี่ทำให้ช้าง ต้องกลัวนะครับ
ก็ช้างด้านนอกก็คือ มาลุ้นช่วยกันค่ะ มาลุ้นช่วยกันนะคะ โอ้ดู ผูกหอยอยู่สักไกลเลยค่ะดู
ควานช้าง
อ่าเสร็จแล้วนะคะปลดโซ่แล้วนะคะ อ่าบุญเย็นเอ้ย อย่าดื้ออย่าซนเด้อทีนี้นะคะ ให้เป็นเด็กดีนะคะ เออ หาเชือกคอมาใส่ว่ะ อ่ะไปไปขึ้นรถเด้อทีนี้ อ่าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้เราก็ไม่ได้ว่าจะทำร้ายเขาหรือว่าอย่างใดนะคะเนาะก็เพื่อความปลอดภัย ทั้งเขาทั้งควานนะคะ แล้วก็ คนอื่นนะคะ อ่ะกลับบ้านเรา
ไล่ต้อนนะครับไล่ต้อนช้าง
อืมอยู่นี่มีคนดูแลไม่มีใครกล้าดูแลนะคะ
เพื่อนๆก็ ต่างก็จ้องมองนะครับ
อืม
เพื่อนๆก็
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
ก็คงจะเคยอยู่ด้วยกันก็คงจะเศร้านะครับเพราะว่า ทำงานอยู่ด้วยกันแต่ว่า
เราดูว่าจะขึ้นรถง่ายรถยากยังไงนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่นี้ก็เป็นแหล่งชุมชนเนาะ ก็หลายๆคนก็เกรงว่าไม่ปลอดภัยนะคะ ก็เลยต้องให้ออกนอกพื้นที่นะคะ เราก็ดูห่างๆแบบห่วงๆแล้วกันนะคะ อ่ะขึ้นง่ายๆลูกขึ้นง่ายๆเออ อืม อ่าภารกิจก็ โอเคค่ะเสร็จขึ้นรถได้เป็นที่เรียบร้อยเหลือแค่ อ่ะผูก เดี๋ยวหาเชือกคอก่อนนะคะตอนนี้คือขึ้นรถได้แล้วนะคะ
แต่ว่าพ่อไปไหนครับ
อ่าลุ้นส่งกำลังใจให้กับพลายซ้อนของเรานะคะกับการ อ่าพาน้องบุญเย็นขึ้นรถนะคะวันนี้ โอ้แต่แม่ควานตอนนี้คือ ใจก็สั่นตุบตับมือก็ยังสั่นๆด้วยนะคะในกับการภารกิจแบบนี้นะคะ เนาะ
แห้งไอ้ว่าลอยพอเขาเจ๊งแล้วมั้ง
แม่ไอ้บอยใช่ตะกวางบ่
แห้งแห้งได้ได้โซ่แล้วแห้ง
แห้งไม่เอาแล้วแห้งพอแล้วไม่เอาแล้ว
เอาเอาเอายามาเอายาหอมให้มันหน่อย
อาโซ่แล้ว อาย่าหอมย่าให้มันหน่อยนึง
ก็ ตอนนี้คือยังไม่ได้เอาหญ้าขึ้นนะนะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะให้มัดล็อกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็หญ้าเอาให้เขากินไประหว่างทางนะคะ เนี่ยบนรถเลยกินเลย อืมค่ะลุงสวขึ้นไปช่วยด้านบนนะคะ
เรือลังเรือลังเราจึงบนโดของลิงโดกันนะเนาะ เดี๋ยวใช้ตะก้องไงล่ะ
เออก็เอาไปเป็นอธิบายเราก็ได้ดีหรอก
โทรไปถามแล้วเขาถอดทิ้งไว้นี่แหละ
เออในนั่นแหละยามันเกิดใหม่อะไรมันปกทิ้งมันใครหยิบไปตรงไหน
เออฮะ
เขาถอดทิ้งไว้ข้างหลังนั่นแหละ
เหลือแค่นั้นแหละยาวานกูโยนให้เยอะอยู่
โซ่แล้วได้โซ่แล้ว นี่ได้โซ่แล้ว โซ่มันจะดีกว่าเชือกอยู่
ไอ้งอยได้ที่ไอ้งอยได้เบื่อใส่ไอ้งอยเจ๊ก็หลักนะ งอยเอามาโยงกันได้มาไปแต่มันกินเยอะอยู่ให้ทีเดียวเด้นายบอก
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาไอ้งวด ก่อนเดินทาง
แต่ท่านมีแรง
มันมีอยู่แล้วอ้วนตึ๊บกินทุกวันหรอก เอฟ ซีมาโยนอย่างเดียว
<laughs> อ๋อ
เอฟซีจุยมานั่งขับรถกลับเลยหน่อยนึงก็
นี่ก็ก่อนหน้านี้ก็บรรดาควานช้างก็ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดูแลนะคะ อืมแต่ว่าอนาคตก็คือหาคนดูแลยากนะคะ เข้าไม่ได้นะคะ ยังไงก็คือรับไปดูแลอยู่ที่สุรินทร์ก่อนนะคะ โครงการต่อไปค่อยว่ากันนะคะ
ไปเล่นๆแถว
แม่ก็ต้องนอนไปแม่ถูกเล่นเดียวนี้ ก็ไม่ได้เดี๋ยว เกี่ยวมือเนาะ ตอนนี้แล้วฝั่งตรงข้ามอีก ไอ้ตรงข้ามกิน
แล้วเองก็ทำงานไหมวันนี้
วันนี้ไปกับเขาไง
โอ้ไปไปด้วย ย่าอยู่นู่นนี่แล้ว
มีมีมีกินอยู่นี่อยู่ พอถ้ารถมันจะโยนที่โยนโยนไปให้ก็โยน เราผมมือเลย อาจจะไปถึงถึงวันนี้ใช่ไหม
อืมภารกิจของเราก็คือ
แล้วไหนแม่ แม่
เสร็จนะคะ ภารกิจการขึ้นนะคะ ก็เหลือภารกิจการลง อ่า มัดที่บ้านตะกลางอีกนะคะ แต่ว่าก็น่าจะมีปัญหาทางนู้น คือควานช้างเยอะอยู่แล้วนะคะ ทางนู้น ทางนี้ก็มากันเยอะเหมือนกันค่ะ ส่งแรงใจแรงเชียร์กันมากันเต็มเลยนะคะ นี่
ไอ้วิจ้ารู้ ไอ้วิจ้าจมเธอ ต้องใส่แล้วก็ยาในนี้
ตอนนี้ก็คือ
ยามด้วย ไปด้วยเออบอกไอ้รถอันนั้นทำยัง บอกนั้นด้วยให้ดูแลช้างด้วยนะถ้าเอาเอาสับปะรดมาด้วย รถตัวนี้ด้วย ไปขับมาไปขับมาแป๊บเดียว
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะภารกิจก็เสร็จสิ้นนะคะ กับการขึ้นรถนะคะ ก็ไว้ให้ชมย้อนหลังแล้วกันนะคะ เราก็ถ่ายให้ชมนะคะ ก็ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยค่ะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ